ย
เห็นแล้ว
ขอบคุณมากครับโอ้โหพี่เนทมาเซอร์ไพรส์น้องชายคนนี้ถึงบ้านโอ้โห
ครับผม
love สุดๆ bro ซึ้งสุดๆ <laughs> ซึ้งสุดๆครับซึ้งใจสุดๆโอ้โห ครับ <laughs> เซอร์ไพรส์กันแบบ หน้าบ้านเลยนะฮะ <laughs> โอ้โห เป็นเค้กโดนัทเหรอพี่โอ้
ใช่ พี่หา ซื้อได้แค่ เขาจะได้กินด้วยไงเหมือนนัดจะได้กิน
เฮ้ย ได้กินแน่นอนครับ โอ้โห นี่ค่ะพรุ่งนี้ทำงานด้วยนะครับ
นะ ใช่ครับผม
นะฮะ
Happy birthday to you
เร็วครับผม เออ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to น้องนัทครับ
ขอบคุณครับ